รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี พี ที วี เสนอ
ปัดโธ่เจ๊เฮ้ยเจ๊ได้ยินได้ไงอะ
แน่นอนสิคะเจ๊คนนี้รู้ไปหมดทุกเรื่อง
อืมเออเรื่องนี้ผมสงสัยอยู่พอดีเลยเจ๊
หยุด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 ไม่ต้องสงสัยเลยนะเจ๊จะบอกให้แล้วไหม
เอา
เออเรื่องเมาส์มอยชาวบ้านเนี่ยโอ้ว้าว เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊ เจ๊จ๋า ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เจ๊สั่งได้แล้วค่ะ
อุ้ย นี่เล่นแบบเจ๊เหรอมีโบบนหัวเนี่ย
ใช่จ้ะเจ๊ก็หนูมีเจ๊เป็นไอดอลอะค่ะ
อ่าอย่างนั้นแล้วไปได้เท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบค่ะเจ๊
ฮะ
หกสิบ
หกสิบเจ๊มีอยู่ห้าสิบอ่ะ
กะละอ่ะถ้างั้นเอาตังค์ผมไปอีกยี่สิบแล้วกันเจ๊แล้วติดผมไปอีกสิบบาทแล้วกันนะ
อื
อืม
ม
แหมน้องวาวจ้าเปลี่ยนจากขายผลไม้มาขายก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเหรอ
ใช่จ้ะพี่เผื่อจะได้เฮงกับเขาดูบ้าง
อืม โอ้ยถ้าเฮงรวยๆแล้วอย่าลืมพี่นะมาพาพี่ไปพ้นจากนรกแห่งนี้เลยนะน้องวาวนะสาธุ อื
ได้จ้ะพี่แต่วันนี้หนูไปก่อนนะเพราะว่าลูกค้าที่ร้านเยอะมากเลยเจ๊วันหลังไปกินที่ร้าน
ม อืม
อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะไปกินนะ
นะจ๊ะ จ้าเจ๊
ทานฟรีนะสิบบาทติดค้างไว้
ติ๊บเถอะเจ๊
โอ้โหอวบอิ่มอวบอิ่มจริงๆเลยชอบ
นี่ สวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่า
อุ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเสริมสวยที่จะสรรหาสารพัดเรื่องเล่ามาเมาส์มอยในรายการเจ
สวัสดีค่ะ เจ
รู
รู้ สรรหามาเล่า
สรรหามาเล่า เอ๊ะเจ๊ครับสงสัยจังเลยครับทำไมวันนี้เจ๊มาแปลกๆครับมีใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไก่ผมด้วยเนี่ยฮะ
นี่น้อยๆหน่อยนะดูใบหน้าเจ๊สวยขนาดนี้น้ำใจเจ๊ก็สวยเหมือนใบหน้า
เหรอ
จ้า
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงเลย
อ่ะกิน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 
กินกินนี่นี่จานก็เตรียมไว้ให้ด้วย
โอ้โหน่ารักที่สุดเลยฮะเจ๊
เห็นไหม
กำลังหิวพอดีเลยฮะเนี่ยอืม
เลิศ เห็นไหม
อืมกำลังหิว
อ่ะแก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 ะเลย
กำลังหิวเลยเจ๊
นี่เจ๊จะบอกให้นะวันหลังนะถ้าเจ๊มีเวลานะมีโอกาสเจ๊จะพาสันเนี่ยออกไปนอกสถานที่นะ
เฮ้ยดีเลยเจ๊ไปนอกสถานที่ไปนี่ไหมไปร้านน้องวาวนี่ไหมน่ารักดีออกอวบอิ่มชอบอืม
อืม กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้อารมณ์มันใกล้เดินไปสิบเก้าก็ถึงไม่เอาหรอก
อ่ะเอาแล้วอยากไปไหนอ่ะ
เออเจ๊ว่าถ้าจะพาน้องสันไปนะต้องไปที่บางปะกง
อ๋อบางปะกงน้ำคงขึ้นขึงลงลงใจอนงก็คงอ๋อกินก๋วยเตี๋ยวไปดูน้ำขึ้นน้ำลงบางปะกงเออดีเจ๊
อันนั้นมันก็ถูกหรอกกินก๋วยเตี๋ยวไปน้ำขึ้นน้ำลงแล้วเราก็ดูแต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
อืมอืม มีอะไรฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็มีสัตว์โลกผู้น่ารักให้เราดู
สัตว์โลกผู้น่ารักเนี่ยเหรอเจ๊
จ้า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัว
คิตตี้หรือเปล่าฮะ
น่ารักอ่ะ
เหรอ
ก็ได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่ง
ก็เพลินๆดีอะครับ
เพราะอย่างน้อยมันก็มีสัตว์ประหลาดให้ดู
โอ้โอ้ โอ้ย เฮ้ยเจ๊สัตว์โลกผู้น่ารักของเจ๊นี่มันตัวเงินตัวทองนี่โอ้โหแล้วมันอยู่เยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะช่วยเสริมหรือทำลายรสชาติของอาหารกันแน่แล้วมันอยู่เยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับเจ๊ครับ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
เจ๊มีคำตอบให้แน่นอนแต่อดใจแป๊บเดียวนะแต่เจ๊จะบอกให้นะว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยอยู่ที่ไหนนะที่นั่นเนี่ยสมบูรณ์แน่นอน
อืม อืม โอ้โหเจ๊ชอบกักเรื่อยเลยอยากรู้แล้วอ่ะ
เจ๊จะไปกักทำไมอยากรู้ก็ต้องอดใจรอรู้ไปกับคุณผู้ชมสิคะ
อืม ได้ครับเจ๊อืม
มาแกะก๋วยเตี๋ยวทานก่อนนะอ
อืมื
ม โอ้โหนี่นี่ คุณวาวขาแกะก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ให้เจ๊รับประทานเลยเหรอเนี่ย
โอ้รัดแน่นมากเนาะ
นี่เอางี้ดีกว่าสันเจ๊จะแกะให้นะสันไปกวาดถูทำความสะอาดเช็ดขี้ฝุ่นให้มันหมดร้านก็แล้วกันนะเพราะเราไม่ได้ดูแลมันนานแล้ว
อะไรฮะ อืม ได้ครับเจ๊ครับนี่เห็นแก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเจ๊นะวันนี้ผมจะยอมเสียสละเรี่ยวแรงนะทำความสะอาดนะนานๆเจ๊จะเลี้ยงสักทีมาเลย
สันนี่เยอะจริงๆ
โอ้โหแต่ว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดร้านนานมากเจ๊ดูดิหูยฝุ่นก็มีเส้นผมก็เพียบเลยครับอยู่ใต้ตู้นี่เจ๊ดูดิเต็มไปหมดเลยอะโอ้ย
นี่สันเจ๊จะบอกให้นะต้องรีบทำความสะอาดเร็วๆเข้านะรู้ไหมว่าฝุ่นกับผมเนี่ยนะมันเป็นอาหารของหนอนปลอกเลย
ครับ อะไรนะเจ๊หนอนปลอกเหรอฮะ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักฮะ
มันเป็นหนอนปลอกที่ติดอยู่ตามฝาผนัง
อย่างนั้นเลยเหรอฮะหนอนปลอกเหรอไม่เคยรู้จักอะครับ
อืม
มันจะมีการนำวัสดุ รอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเศษผงเศษทรายอะไรต่างๆเพื่อเอามาสร้างปลอกหุ้มตัวเองการสร้างปลอกตัวนี้เป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเอง
เอ้ยหนอนปลอกจริงด้วยเจ๊ผมอยากรู้ว่าเจ๊ว่าหนอนปลอกเนี่ยนะพอมันโตออกมาแล้วมันออกมาจากรังแล้วมันจะกลายเป็นตัวอะไรอะครับ
แหมน้องสันนี่โตซะเปล่าไม่รู้จักวงจรพวกหนอนพวกดักแด้ต่อไปมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อทุกตัว
อ๋อเหรอฮะเป็นผีเสื้อแบบผีเสื้อสวยๆที่บินตอมดอกไม้อะไรอย่างงี้ป่ะครับเจ๊
จ้า ก็แน่นะสิผีเสื้อน่ะใช่แต่จะสวยหรือเปล่าเนี่ยเจ๊ไม่รู้
อ่า <laughs> เจ๊เจ๊ไม่รู้แล้วเจ๊มาเล่าได้ยังไงอย่างนี้เจ๊ก็มั่วดิ
แน่จะมาบอกว่าเจ๊มั่วได้ยังไง
อ้าว
ผีเสื้อจะสวยไม่สวยเดี๋ยวสันไปดูเองบางทีผีเสื้ออาจจะหน้าตาคล้ายสันก็ได้นะ
โอ้โหถ้าผีเสื้อหน้าตาเหมือนผมเนี่ยมันต้องเป็นผีเสื้อที่หน้าตาดีที่สุดในโลกแล้วครับเจ๊ครับถ้าอย่างนั้นนะเราไปชมช่วงนี้กันก่อนดีกว่าครับช่วงร้านนี้เจ๊โดนใจครับร้านนี้นะผมเห็นมาแล้วครับเจ๊ครับโดนใจผมแน่ๆเลยครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะโดนใจเจ๊หรือเปล่า
อ้าวช่วงนี้ เป็นช่วงเจ๊โดนใจจะไม่โดนใจเจ๊ได้ยังไงพูดอะไรไม่เข้าท่า
คือผมเห็นมาแล้วครับเจ๊ครับช่างคนนี้นะเจ๊เขาตัดผมได้เท่มากๆนะขนาดผมเห็นเลยผมยังอยากตัดกับเขาเลยฮะ
เหรอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวรอช้าไปดูกันดีกว่าว่าจะโดนใจเจ๊หรือเปล่า
ไปเลย
ยุคสมัยนี้ไม่ใช่เฉพาะแต่คุณผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ที่ใส่ใจเรื่องทรงผม เห็นคุณผู้ชายผมสั้นๆแบบนี้ ก็ไม่ได้ตัดกันง่าย ๆนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เจ๊จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านตัดผมชายที่โดนใจเจ๊มากๆ เรียกได้ว่าเขาใส่ใจทุกเส้นผม และเน้นเก็บทุกรายละเอียดจริง ๆ ค่ะ และเจ๊จะบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะเป็นถึงร้านของเจ้าพ่อเพลงฮิปฮอปชื่อดังเลยทีเดียว
ก็ร้าน Never Say Cutz นี่นะครับก็เป็นของพี่เวครับเวไทเทเนียมแนวคิดของร้านพี่เวเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบตัดผมอยู่แล้ว ตัดผมประจำก็การกันการโกนอะไรอย่างเงี้ยครับสไตล์การตัดผมของ Never Say Cutz ก็เป็นสไตล์แนว barber ครับผมเป็นร้านตัดผมชาย อ่ามันจะออกแนว สไตล์อเมริกันหน่อยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้ว basic เราก็จะตัดได้ทุกทรงของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นทรงนักเรียน ทรงรองทรง fade อะไรอย่างเงี้ยครับได้ทุกแนวแล้วก็มีที่เรามีพิเศษก็คือการแกะลายแกะดีไซน์ผมครับก็คือผมเนี่ยเราจะแกะเป็นรูปลวดลายต่างๆ แล้วแต่ที่ลูกค้ากับช่างเราจะคุยกันแล้วตกลงกันว่าจะเอาเป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเอกลักษณ์เด่นของร้านเราก็อยู่ตรงที่ความเนียบของงานนะครับคือไม่ว่าจะทรงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราตัดในราคา สามร้อยห้าสิบเนี่ยครับคือลูกค้าออกไปอาจจะไม่มีผมสักเส้นที่โผล่ออกมาเลย ตอนจบงานทุกอย่างจะต้องเนียบต้องออกไป fresh ทุกคนครับผม
แหมเรียกได้ว่าทั้งไถทั้งตัดทั้งกันทั้งโกนได้เนียบมากๆเฉียบขาดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นหัวหนุ่มยุคใหม่หัวผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือหัวหนุ่มน้อยวัยกระโปรงบานขาสั้น ก็ตัดออกมาได้หล่อได้เท่สมวัยกันเป็นทิวแถวเลยล่ะค่ะ แต่ที่แปลกแหวกแนวและเป็นสไตล์ของร้าน Never Say Cutz อีกอย่างหนึ่งก็คือ เก้าอี้ตัดผมที่สามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเตียงสระได้แบบ two in one เลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบริการที่สะดวกจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ก็ทรงผมตัดมาแล้วดูเนียบครับ มี มีกับการกันแล้วเก็บรายละเอียดดีครับ ถูกใจครับถูกใจมากครับ
ชอบที่เขาดีไซน์ทรงผมอะค่ะ เขาทำผมได้สวยดีละเอียดดีอะค่ะ
เขากันผมดีมาก แล้วก็ทรงที่เขาตัดเนี่ยเขาตัดไม่เหมือนกับร้านอื่น มีความพิเศษ ต่างแตกต่างจากร้านอื่นเยอะมากครับ ถูกใจครับ คือทางช่างก็จะถามว่าเราชอบทรงไหนชอบแนวไหนเขาก็ตัดตามที่เราชอบได้หมด
อ่าร้านเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนร้านอื่นก็คือเทคนิคแล้วก็สไตล์ของแต่ช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ
ผมว่าทุกขั้นตอนใส่ใจความยากอยู่ที่การใส่ใจมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการกันการซอยหรือการตัด หรือว่าทุกทุกวิธีก็คือใส่ใจหมด ส่วนมากส่วนมาก happy เนาะ happy
ส่วนมากลูกค้าก็ชอบค่ะเพราะว่า ร้านเราไม่เหมือนร้านอื่นก็การกันการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบเฉพาะตัวของที่ Never Say ที่ใครตัดก็รู้ว่าต้องมาตัดที่ Never Say แน่นอน
แบบนี้เจ๊ก็ยกนิ้วให้ว่า ร้านนี้เจ๊โดนใจจ้า
Get Fresh Stay Fine.